เฮ้ยสวัสดีพวกมื้อนี้มาเจอกับผมในรายการโหนกระสือ และเรื่องที่เป็นกระแสในมื้อนี้ก็คงหนีบ่พ้นเรื่องของผู้ชายที่มีเมีย8คน เขาเฮ็ดได้จังใดมื้อนี้เฮาอยู่กับเขาแล้ว ไปหาคำตอบกันเลย เฮ้ยสวัสดีพวก
ว่าไง
คุณเฮ็ดจังใดครับ คุณคือมีเมียหลายแท้คือบ่แบ่งให้ผมแน่
อ๋อคือว่าผมน่ะ
ผมแปลกใจมากๆเลย
คือมันเป็นจังซี่ครับ
เป็นจังใดล่ะครับ
ผมไปเจอเขาที่โอ้ยเนาะมึงก็ให้กูเว้าสุดก่อนเป็นหยังล่ะ
ที่ไหนล่ะครับ ครับเชิญเลย
บ่มีมารยาทคือเรื่องมันก็มีอยู่เว้ยอยู่เวอร์
แฮ่ ได้อีก
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
แฮ่
ถอกแล้ว
ไปต่อตลกนะเราเนี่ย
แน่นอนคือเมื่อก่อนนี่ผมรวยมากทั้งชีวิตผมไม่เคยจนเลยเบื่อมากกับชีวิตแบบนี้จนกระทั่งวันหนึ่งผมบอกตัวเองว่าไม่ไหวแล้ววิธีเดียวที่จะใช้เงินหมดนั่นก็คือการมีเมีย8คนและจากนั้นมาชีวิตผมก็จนลงอย่างเห็นได้ชัดผมไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อน
ผม
แล้วถ้ามื้อหนึ่งคุณเหมิดเงินนะครับเขาสิอยู่นำคุณบ่ล่ะ
เลย แน่นอนเขาสิทิมในแนวใดเบิ่งหน้าตาผมสิรอปานนี้
มันต้องลองพิสูจน์
ได้เลยแป๊บหนึ่งนี่ในบัญชีผมมี800 ล้านผมสิบริจาคให้มูลนิธิหมดเลย
เป็นหยังมาผมบ่เกี่ยวเด้อครับ
มันบ่เป็นแน่นอน ถ้าเบิ่งโลดเจ้านะ โอนไปแล้วเรียบร้อยโตบานนี้สบายเฮ้
หมด
มีความสุขคือถือเลข4โตพุ่นเว้ย เมียโทรมาฮัลโหลว่าจังไหนเมียจ๋าเงินพี่หายไปไหนหมดพี่เอาไปบริจาคจ้าทำไมต้องเอาไปหมดด้วยล่ะคือพี่ออกรายการนะพี่แค่จะลองใจหนู
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
มันตัดสายกูทิม
เป็นจังใดจิตใจ
เมียคนที่สองโทรมาอีกแล้วเว้ยฮัลโหลจ้าที่เราเลิกกันเถอะเธอดีกันไป
รัก
ไม่อยากหายแน่นะ
เป็นจังใดเชื่อผมละบ่บาดนี้
อย่าสิพาเว้าร้ายอยู่เฮือนก็ยังตั้ง5-6 คน
มันยังบ่เชื่ออีกโอ้ยเนาะ
ว้าวหลายเตะกแขวซะว่า หาย มันก็สิเป็นคือหมอนั่นเว้าอีหลี สุดท้ายก็กดติดตามให้กำลังใจมักจอยแน่